Motion Garage เรามีของแต่งมาแนะนำอีกแล้ว ชุดกรองอากาศ Eventuri นะครับสำหรับ Audi ที ที อาร์ เอส Mark สาม ที ที อาร์ เอส นะครับกรอง Eventuri มันต่างกับกรองเดิมยังไงทำไมต้องซื้อกรอง Eventuri เหตุผลแรกเลยนะ มันสวยคือความสวยเนี่ย ทุกคนต้องอยากได้อยู่แล้ว เปิดห้องเครื่องออกมามัน bling bling เลย คือมันดูอลังการงานสร้างมากนะครับ ด้วยชุดกรองที่มีมาตั้งแต่ตัวดักอากาศเลยนะ แล้วก็มีท่อตรงนี้ด้วย ของเดิมมันจะเป็นพลาสติกดำๆดูธรรมดาธรรมดา อันนี้เป็นคาร์บอนลาย Kevlar เงาหมดเลยนะ มีตรา Eventuri ด้วย คือมันมันสวยซ้ำสวยซ้อนอ่ะ เหตุผลที่ สอง คือเรื่องเสียงแน่นอนกรองแต่งกับกรองเดิมคนเล่นรถรู้ดีอยู่แล้วว่าเสียงมันต่างมันเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ เหตุผลต่อมามันเพิ่มแรงม้าได้ เราเคยมีทดสอบกันแล้วว่าใส่อุปกรณ์ของแต่ง bolt on โดยที่ยังเป็นไฟล์เดิมม้าขึ้น ข้อสุดท้ายของทั้งหมดบนโต๊ะนี่นะ ถ้าใส่ถุงอะผมยกนิ้วก้อยเดียวขึ้นเลย ก็ฝากเอาไว้นะกรอง Eventuri ที่ Motion Garage เรามีของเลย พร้อมใส่จัดมาติดต่อเข้ามา